ไปกันที่สวนของนายประชากาสาเอก เกษตรกรหมู่ที่ 6 ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งได้เปลี่ยนจากสวนยางพาราบางส่วน มาทดลองปลูกสละสุมาลีในเนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน โดยปลูกสละมาได้ 3 ปีแล้วนะคะ และปีนี้ให้ผลผลิตครั้งที่ 2 โดยในวันนี้นะคะมีกิจกรรมผสมดอกเก็บผล และแปรรูปสละค่ะ ซึ่งในอนาคตสวนสละแห่งนี้ก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่นักท่องเที่ยว สามารถมาเก็บสละจากต้นสดๆกินได้เลยค่ะ ว่าชอบรสชาติหวานฉ่ำหรือหวานอมเปรี้ยวนะคะ นายร่ออบมูสิมสะเดา นายอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล พร้อมด้วยนางสาวกำไลทิพย์เศรษฐวิชัย เกษตรจังหวัดสตูล เกษตรอำเภอท่าแพ และเจ้าหน้าที่กลุ่มยุทธศาสตร์นะคะ ได้ลงพื้นที่สวนสละของนายประชากาสาเอก ซึ่งมีเกษตรกรมาศึกษาดูงานหลังจากประสบผลสำเร็จ จากการปลูกสละผลิตสละคุณภาพ และเตรียมรวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อำเภอท่าแพ เพื่อขยายเป็นพื้นที่แปลงใหญ่ปลูกสละ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไป โดยผลผลิตของสละปีนี้นอกจากขายผลสดแล้วยังนำไปแปรรูป เพื่อให้เกิดทางเลือกหลากหลายทั้งสละแช่อิ่ม สละน้ำปลาหวาน สละลอยแก้ว น้ำสละ โดยนายประชากาสาเอกนะคะ เจ้าของสวนสละก็ได้บอกว่า เดิมทีนะคะ แปลงแห่งนี้ได้ปลูกยางพารา แล้วก็ได้ศึกษาเรื่องของการปลูกสละ จนกระทั่งได้ปรับเปลี่ยนโดยทดลองปลูกสละในพื้นที่ 3 ไร่ 1 งาน เพียง 2 ปีเศษ สละก็เริ่มให้ผลผลิต ปีแรกมีรายได้จากการจำหน่ายสละ 140,000 บาทนะคะ ขายในกิโลกรัมละ 50 บาทค่ะ ทางตลาดไทยมาซื้อแต่ทางสวนผลิตให้ไม่พอนะคะ จึงใช้สวนของตนเองเป็นศูนย์เรียนรู้ เพื่อให้ชาวสวนมาศึกษาดูงานและสร้างเป็นเครือข่ายเพื่อให้ได้ผลผลิตมากขึ้น ตอนนี้สละมีอายุ 3 ปีครึ่งค่ะ ซึ่งสละจะให้ผลผลิตเต็มที่ประมาณ 5 ปี หากเปรียบเทียบกับยางพารานะคะ สละ 1 ไร่ มีรายได้สูงกว่ายางพาราถึง 6 เท่า สละเป็นพืชที่ให้ผลผลิตได้ทุกวัน อายุยืนปลูกครั้งเดียวอยู่ได้นาน คาดว่าเมื่อสละมีอายุ 5 ปีจะให้ผลผลิต 3 ตันต่อไร่ มีรายได้ 500,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของตลาดนั้นนะคะ นอกจากว่าทางสวนจะขายผลสดแล้วนะคะ ซึ่งจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 50 บาท และหากนำไปแปรรูปจะเพิ่มมูลค่าได้ถึงกิโลกรัมละ 120 บาทค่ะ ซึ่งสละถือว่าเป็นพืชทางเลือกที่เหมาะกับพื้นที่จังหวัดสตูลอีกชนิดหนึ่งสำหรับการแปรรูปของสละนะคะ แปรรูปได้หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสละทรงเครื่อง สละน้ำปลาหวาน น้ำสละ สละลอยแก้วนะคะ แล้วแต่นะคะว่าจะนำไปแปรรูปในทิศทางไหนค่ะ ซึ่งสละนะคะถือเป็นพืชทางเลือกที่เหมาะกับพื้นที่จังหวัดสตูลอีกชนิดหนึ่ง ได้มีการสร้างคำขวัญด้วยนะคะ สละสตูลเนื้อหนาหอมหวานผลไม้ล้ำค่า ดินแดนธรณีโลกค่ะ หากผู้สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0818978098 ค่ะ